สวัสดีค่ะ มาพบกับแหม่มอีกครั้งนะคะ แน่นอนค่ะว่ามีสิ่งดีๆมาแนะนำเช่นเคย และสำหรับวันนี้นะคะก็มีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Rejuvenate Vitality Serum หรือ เอฟ เอ ศูนย์หก มาแนะนำนะคะ เอฟ เอ ศูนย์หก หรือ Serum Stem Cell Apple นะคะ จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับผิวหน้าและลดเลือนริ้วรอยได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นนะคะ ยังช่วยยกกระชับร่องลึกของผิวนะคะ ให้แลดูตื้นขึ้นอีกด้วยค่ะ เซรั่มสเต็มเซลล์แอปเปิลนะคะ หรือว่า เอฟ เอ ศูนย์หก จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยตามธรรมชาตินะคะ ชะลอการเสื่อมสลายของเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของยกกระชับริ้วรอยร่องลึกให้เราดูตื้นขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ เรามาดูในส่วนผสมของ เอฟ เอ ศูนย์หก กันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเป็นสารสกัดจากข้าวโอ๊ตค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นเหมือนแผ่นฟิล์มบางๆเคลือบผิวของเราไว้นะคะทำให้ริ้วรอยนะคะ แล้วก็ร่องลึกเนี่ยดูลดเลือนลง และที่สำคัญนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยอ่อนเยาว์ด้วยค่ะผมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสารสกัดจากแอปเปิลประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อชะลอความเสื่อมของผิวทำให้ผิวแลดูสุขภาพดีค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสารสกัดจากสาหร่ายทะเลสีแดงจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่ช่วยยับยั้งกระบวนการถ่ายโอนเม็ดสีไปยังเซลล์ผิวของเราทำให้ผิวของเราเนี่ยแลดูกระจ่างใส นอกจากนั้นนะคะที่สำคัญเลยนะคะ ยังช่วยในเรื่องของยับยั้งการสังเคราะห์สเต็มเซลล์ที่ทำให้เกิดกระจากแสงแดดอีกด้วยค่ะ ส่วนวิธีใช้นะคะง่ายๆค่ะ ทาทั่วผิวหน้าเป็นประจำทุกเช้าเย็นนะคะ แค่นี้เราก็จะมีผิวหน้าที่เนียนกระจ่างใสไร้ริ้วรอยแล้วค่ะ บริษัท Barami Laboratories ยินดีให้คำแนะนำสำหรับลูกค้าที่อยากมีธุรกิจเป็นของตนเอง มาเริ่มต้นก้าวแรกของความสำเร็จกับ Barami Laboratories ด้วยบริการที่ครบวงจรนะคะ